ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งคอมเมนต์ UID ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาบัตรเติมเกมออนไลน์ ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ด และอุปกรณ์ gaming gear รวมไปถึงการเติมเพชร Free Fire แบบคุ้มๆ เว็บนี้เลย payzone dot in dot th ไม่โกงไม่เกณฑ์แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire กันด้วยเลยนะครับผมนะแล้วก็สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับนายอยู่ผมนะครับนะกับรายการ God Gamer Secret เช่นเคยเลยนะครับผมนะแล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมนะก็นะครับนะจะแจกนะครับนะสลับนะครับเป็นทางด้านนะครับนะเพชรฟรีๆเลยนะครับนะเป็นส่วน หนึ่งพัน เพชรนะครับเป็นประมาณนี้เลยนะครับใครอยากได้นะครับเป็นส่วน หนึ่งพัน เพชรแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับนะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นเวลาสิบ สิบห้านาฬิกานะครับโอเคนะครับเป็นเวลา สิบห้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับหรือว่าสามโมงเออนะครับนะหรือว่าสามโมงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับตอนนี้ก็จะเป็นเวลาสิบ สิบห้านาฬิกานะครับนะไม่ใช่สิบสามนะครับเป็นเวลา สิบห้านาฬิกานะครับนะก็นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือปล่อยวันเอ่อสิบห้านาฬิกานะครับก็คือนะครับนะสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็นะครับนะจะแจกนะครับนะเป็นส่วนทางด้านใน item code มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับนะก็คือใครอยากได้นะครับก็คือทำตามรายการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับผมนะแล้วก็สำหรับ item code นี้นะครับนะสามารถนะครับนะใช้ได้นะครับหนึ่งคนต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับนะจำกัดการเติมด้วยนะครับผมนะแล้วก็นะครับใครที่สามารถใส่ item code นี้ได้นะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับนะก็คือ item code นี้เป็น item code ใหม่ล่าสุดแล้วก็สลับคลิปเมื่อวานนี้นะครับนะก็คือคนดูนะครับขอสลับเป็นด้านลูกซองลูกซองควงนะครับสลับเป็นด้าน skin ปืนลูกซองควงก็คือเป็นสีฟ้านะครับเป็นประมาณนั้นเลยสลับ skin ปืนลูกซองดีแท็กนะครับก็คือคนดูขอเข้ามากันใหญ่เลยนะครับนะสลับลูกซองควงดีแท็กนะครับนะก็คลิปนี้ผมก็จะจัดให้สำหรับลูกซองดวงด้วยลูกซองควงดีแท็กนะครับโอเคนะครับนะสำหรับลูกซองควงดีแท็กนะครับใครอยากได้นะครับก็เพียงแค่ง่ายๆเลยนะครับนะกดติดตามช่องสำรองของผมนะครับแล้วก็กดติดตามเอ่อทั้งที่ผมบอกไปก็คือต้นคลิปวิดีโอนี้ใครที่ติดตามเสร็จแล้วนะครับแค่นั้นก็พอนะแล้วก็อย่าลืมนะครับที่จะคอมเมนต์ UID บวก Facebook แล้วก็อย่าลืม add Facebook มาใต้ใต้คอมเมนต์นะครับก็นะครับใครที่ add มาเสร็จแล้วนะครับนะก็เตรียมตัวรับเป็นด้าน หนึ่งพันหกสิบ เพชรไปได้เลยนะครับนะก็จะสุ่มรางวัลนะครับสำหรับห้ารางวัลนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้ไปอะไรประมาณนี้นะครับนะเป็นส่วนเพชรนะครับไปฟรีๆ หนึ่งพัน เพชรจำนวนห้ารางวัลนะครับโอเคนะครับนะสำหรับ หนึ่งพันห้าสิบ เอ่อห้าร้อย เพชรนี้เนี่ยนี้ผมก็ไม่แน่ ไม่แน่ใจว่าผมจะไปเอ่อกิจกรรมอะไรนะครับนะสำหรับกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมสายเติมนะเป็นกิจกรรมตกปลาท้าร้อนนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเตรียมช้อนไอเทมนะครับไปกับเอ่อกัปตันนะครับอะไรเนี่ย Marble Sand นะครับนะเริ่มแต่วันที่ห้านะครับเอ้ยวันที่แปดดีขออภัยนะครับเริ่มแต่วันที่แปดมิถุนายนนะครับจนถึงวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับนะพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็จะเป็นเดือนเดือนนี้นะครับนะจนถึงวันที่สิบสี่อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสลับตกปลาท้าร้อนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปเมื่อวานนี้ก็ต้องเอ่อขออภัยด้วยว่าเสียงหรืออะไรประมาณนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเสียงหรืออะไรมันจะ พอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากนะครับเพียงที่เรามีเพชรนะครับนะก็คือแล้วก็จิ้มไปนะครับตามที่เราต้องการก็จะมีหลุมหนึ่งหลุมสองอะไรประมาณนี้นะครับหลุมสองหลุมสามนะครับหลุมสี่นะครับหลุมห้าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นหลุมต่างๆนะครับก็นะครับสำหรับหลุมต่างๆนี้ก็คือเอาง่ายๆก็คือเราเลือกหลุมนะครับที่เราต้องการนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็คือก็ง่ายๆคือเราใช้เพชรในการตกปลาครั้งละยี่สิบห้า diamond ก็คือเป็นทางด้านด่านที่หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆจนถึงด่านที่สี่ก็คือเป็นรางวัลสูงสุดก็จะมีทางด้านท่าทางเปาะแปะแล้วก็เป็นด้านกระทะนะครับกระทะแรนี่ก็คือสามารถใส่ได้ในล็อบบี้ได้แล้วก็สำหรับด่านที่สี่อันนี้ก็จะมีเป็นเอ่อทางด้านชุดสงกรานต์อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับเป็นทางด้านกิจกรรมอันนี้นะครับนะก็จะเป็น summer นะครับ summer อะไรเนี่ย สแตนอะไรเนี่ยสแตมเมอร์สแตมเมดอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เป็นประมาณนี้นะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับเพียงแค่ใช้เพชรนะครับนะแบบถูกๆเลยแล้วก็สำหรับการเติมเพชร แอร์ พี ก็คือรับสิทธิ์นะครับตกปลาฟรีอะไรประมาณนี้สำหรับเอ่อกิจกรรมนะครับแล้วก็ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์อะไรประมาณนี้เลยนะครับนะก็คือรับสิทธิ์สูงสูง สูงสุดถึงสี่ครั้งในกิจกรรมนี้นะครับสำหรับกิจกรรมตกปลาท้าร้อนนะครับโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็กิจกรรมถัดไปเป็นกิจกรรมวีรบุรุษนะครับนะสุดท้ายอันนี้เป็นกิจกรรมตำนานนะครับนะพาร์ทเข้าชาร์จ item นะครับกับเวอร์ชันใหม่เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะเริ่มเออวันที่ห้านะครับวันที่ห้าจนถึงวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะมีด้านท่อนหัวท่อนหน้ากากแล้วก็ท่อนเสื้อแล้วก็ท่อนกางเกงแล้วก็เป็นด้านรองเท้านะครับผมนะแล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมวีรบุรุษอันสุดท้ายก็จะเป็นชุดที่ยังไม่เคยเปิดขายเลยว่าเพิ่งมาเลยนะครับนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมนะในการยิงนะครับก็คือเป็นลูกโม่หรือว่าน่าจะเป็นลูกโม่เออก็ เอ็ม ห้าร้อย นะครับแต่มันไม่มี scope อะนะครับเป็นประมาณนี้แล้วกันเออผมเรียกว่าลูกโม่แล้วกันนะครับแล้วก็จะประมาณนี้สกิจกรรมนี้นะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือยิงห้าสิบเพชรนะครับกำกำจัดเออหกนัดเนี่ยก็คือครั้งที่หกเนี่ยคือเราจะได้ของรางวัลหายากมาหนึ่งท่อนนะครับก็จะเป็นทางด้านหัวนะครับสลับเป็นทางด้านหัวนี้เลยนะครับนะสลับหัวไปในด้านรางวัลใหญ่อันนี้นะครับก็จะเป็นเออหน้ากากแล้วก็ทรงผมแล้วก็เป็นทางด้าน เออ เออเขาเรียกว่าเสื้อนะครับแล้วก็กางเกงแล้วก็สลับไปในด้านรองเท้าอันนี้นะครับแล้วก็มีของรางวัลวีรบุรุษต่างๆอันนี้ก็จะเป็นท่าทางอะไรประมาณนี้เลยนะครับก็คือของคือง่ายๆก็คือได้ทั้งหมดนะครับในการสุ่มห้าสิบเพชรเนี่ยก็คือได้แน่นอนนะครับนะก็คือในการได้ของต่างๆแต่ของต่างๆเนี่ยก็จะมีรางวัลต่ำจนสูงอะไรประมาณนี้นะครับสูงสุดก็จะได้เป็นยกเซตเลยสำหรับเซตวีรบุรุษนะครับก็นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ยิงครั้งละห้าสิบเอ่อห้าสิบเพชรนะครับก็คือยิงครั้งที่หกการันตีของหายากก็คือเป็นของเออสำหรับของนะครับหนึ่งท่อนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือในการแบบง่ายง่ายแบบได้แน่ๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมวีรบุรุษนัดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรม ซี วี ซี นะครับ Ranked นะครับนะ Golden Golden R นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นเล่นเล่น ซี เอส Rank นะครับให้ถึงระดับโกสามนะครับก็คือเพื่อรับรางวัลก็จะเป็นในด้านปืน Desert Deagle นะครับหรือว่าเป็นในด้าน skin ปืน Desert สีทองนะครับ The Golden Egg นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Eagle ดินะครับ The Golden Eagle นะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็น ซีซั่นที่หนึ่งนะสำหรับรางวัลนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมมารับกันนะครับสำหรับใครที่โกสามขึ้นไปนะครับอย่าลืมมารับกันนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับเริ่มจนถึงที่สี่จนถึงเดือนหน้าก็คือเดือนที่เจ็ดก็คือเปิดเทอมแล้วก็คือสิ้นเดือนของการที่เปิดเทอมครั้งแรกอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็สำหรับกิจกรรมแลกเหรียญแฟชั่นอันนี้นะครับเป็นเหรียญสำหรับกิจกรรมบีซ่าท้าลมร้อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมเหรียญซ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญแฟชั่นนะครับนะก็คือหนึ่งร้อยโทเค็นนะครับสามารถแลกไปในด้านเซตนะครับ Original Summer นะครับแล้วก็สำหรับหนึ่งร้อยนะครับโทเค็นนะครับเหรียญแฟชั่นนะครับสามารถมาแลกเป็นด้านเซต Sweet Summer ได้นะครับแล้วก็แปดสิบโทเค็นนะครับสามารถแลกไปในด้านเออชุดนะครับ Summer Beach ได้นะครับแล้วก็ห้าสิบโทเค็นสามารถแลกไปในด้านเสื้อพี่แจ๊ดนะครับเป็นประมาณนี้แล้วก็สลับนะครับห้าสิบโทเค็นสามารถแลกเป็นทรงผมนะครับสีฟ้าของพี่แจ๊ดนะครับห้าฟูบอยเลยแล้วก็สลับยี่สิบโทเค็นนะครับสามารถแลกไปในด้านอันนี้ได้นะครับสลับทรงผมสีทองทรงผมนักเก็ตนะครับแล้วก็สลับยี่สิบ diamond นะครับอันนี้ก็จะเป็นไม่ใช่ยี่สิบ diamond สิเป็นยี่สิบโทเค็นนะครับสามารถแลกไปในด้านเออทรงผมสี พี่แจ๊ดนะครับก็จะเป็นทรงผมสีชมพูนะครับแล้วก็สลับอันนี้ก็จะเป็นยี่สิบโทเค็นนะครับสามารถแลกไปได้ด้านชิบะนะครับ skin นะครับซันไลท์ชิบะนี่เลยนะครับแล้วก็สลับห้าโทเค็นและก็สองโทเค็นต่างๆสามารถแลกไปได้ชิ้นส่วนความทรงจำต่างๆได้เลยได้นะครับแล้วก็สลับไปในด้านหนึ่งโทเค็นนะครับก็จะแลกไปด้านตรวจสัมภาระนะครับเครื่องตรวจจับอะไรต่างๆก็จะมีกองไฟนะครับเครื่องตรวจจับหรือว่าเรียก airdrop หรือว่าแผนที่เสบียงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่เอ่อวันที่สามจนถึงวันที่สิบแปดนะสำหรับกิจกรรมบีซ่าทานลมร้อนนะครับแล้วก็มาที่กิจกรรมสายฟรีนะครับนะ Hot Girl on the Beach นี้นะครับนะก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรม login นะครับนะจนถึงเอ่อวันที่สามมิถุนายนนะครับจนถึงวันที่สิบสามเออวันที่สามมิถุนายนจนถึงวันที่สิบสามก็คือลงเล่นนะครับ login ก็คือเราจะได้เป็นด้านอันนี้มาสลับเป็นด้านอันนี้นะครับเป็นด้านเอ่อห่วงยางสีเขียวนะครับนะก็คือเป็นประมาณนี้เลยก็คือนำมาแลกนะครับตลับต่างๆเรื่อยๆนะครับก็คือลงเล่นตาม map แล้วก็วันที่สิบสี่จนถึงวันที่สิบห้านะครับนะสามารถแลกไปในด้านอันนี้ได้นะครับนะเป็นห่วงยางสีฟ้านะครับก็จะเป็นเอ่อสามารถมาแลกเป็นโทเค็นต่างๆได้นะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้สลับเสื้อและหัวอันนี้ก็จะเป็น Hot Girl Baby Beach นะครับก็จะเป็นเอ่อเซ็ต Hot Girl Baby Beach นะครับก็จะมีเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วก็เป็นด้านทรงผมแล้วก็เป็นด้านรองเท้านะครับโอเคนะครับแล้วก็สลับเป็นด้านกิจกรรมนี้เริ่มแต่วันที่สามจนถึงวันที่สิบหกนะครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมเอาทะเลหมดใจนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือ login ฟินๆนะครับรับไอเทมฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับก็คือวันเดียวเท่านั้นสำหรับวันที่สิบสี่มิถุนายนนะครับก็คืออย่าลืมมา login นะสามารถได้เป็นด้านเอ่อ เอ่อคู่หูใหม่ก็คือเป็นด้านนกนกกาเหว่าอะไรประมาณนี้แล้วก็สลับบัตรเป็นชื่อฟรีหนึ่งใบแล้วก็สลับคูปอง diamond เก้าสิบเก้าใบเลยนะคนดูนะก็คือแบบ เออคือมันดีเกินนะครับนะก็เก้าสิบเก้าใบก็คือแบบได้ยกยกเซิร์ฟเลยนะทุกคนนะก็จะเป็นประมาณนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือมันได้รับสามอย่างนี้หรือว่าให้เลือกหนึ่งอย่างอะไรประมาณนี้ถ้าให้เลือกหนึ่งอย่างผมก็ขอจะเอาไปในด้าน ไอ้คู่หูนี้นะครับมันน่าจะ rare นะสำหรับคู่หูนี่เพราะว่ามันเป็นเหมือนปีกอะเหมือนเป็นธงชาติไทยอะไรประมาณนี้หรือว่าคนไทยเนี่ยออกแบบนะครับขอจะขึ้นให้สำหรับคนดูนะครับนะสำหรับ item code นี้นะครับสามารถใส่ได้ยกเซิร์ฟกันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็สำหรับ item code นี้ใครใส่ได้นะครับสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับนะแล้วก็ก็สำหรับคลิปในวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ